ก่อนหน้าที่เราจะทำโครงการหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยเราได้ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ทำนาหนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสน บาท ทั้งหมด สิบสอง รุ่นนะครับมีผู้เข้าเรียนรู้กับเราประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบ คน คนที่จบ การเรียนรู้จากพิพิธภัณฑ์เกษตรไปแล้วเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในชุมชนเนี่ยเขาเองก็เหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรอบข้างในชุมชนเขาเนี่ยได้เป็นต้นแบบในการทำเกษตรที่พึ่งตนเองเป็นหลักพิพิธภัณฑ์การเกษตรเนี่ยเป็นแหล่งที่เผยแพร่พระราชภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและก็สานต่อในเรื่องของพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระบรมวงศานุวงศ์ด้านการเกษตรให้ผู้คนได้เรียนรู้และได้น้อมนำไปใช้เพื่อสร้าง สังคมเกษตรไทยให้เข้มแข็งยั่งยืนต่อไปครับ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้จัดโครงการหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนขึ้น โดยเปิดรับสมัครให้บุคคลทั่วไป ได้เข้ามาทดลองเป็นเกษตรกรในโครงการนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันรับสมัคร และก็มีผู้ร่วมสนใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
วันนี้สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เปิดโครงการอบรมพิเศษขึ้นมาหนึ่งโครงการหลักสูตรสี่เดือนนะครับ หนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนนะครับโดยรับเกษตรกรและบุคคลทั่วไปที่สนใจทำการเกษตรเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กับเรานะครับหลักสูตรนี้จะสอนตั้งแต่คนที่ไม่เคยทำเกษตรให้ทำเกษตรเป็นในระยะเวลาสี่เดือนนะครับโดยเปิดรับบุคคลทั่วไปไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับเข้ามาเรียนรู้กับเรามาอยู่กับเราสี่เดือนคนที่เข้าเรียนเก้าคนแล้วรับรุ่นหนึ่งเนี่ยประมาณเก้าคนก็จะได้เรียนรู้กับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ประสบผลสำเร็จมีสินค้ามาขายจริงคือโครงการนี้จะเป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรได้ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์เป็นหลักนะครับมุ่งเน้นให้เกษตรกรเนี่ยพึ่งตนเองได้เรามีบ้านให้หนึ่งหลังมีโซลาร์เซลล์ให้มีเครื่องมือเกษตรให้เท่านั้นเอง สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกจากห้าสิบคนให้เหลือเก้าคนเนี่ยเราจะดูจากความพร้อมหนึ่งเรื่องสุขภาพ มีโรคประจำตัวไหมแข็งแรงไหม ความพร้อมของครอบครัวครอบครัวเห็นด้วยไหมที่จะทำเกษตรมีพื้นที่อยู่แล้วหรือยังถ้าไม่มีจะแก้ปัญหายังไงเขาต้องจัดการให้เราแล้วก็ใครตอบปัญหาได้ชัดว่าจบไปแล้วสามารถทำได้จริง พร้อมที่จะเป็นเกษตรกรจริงเพราะว่า จบโครงการนี้เราจะมีการติดตามประเมินผลหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ เชื่อมโยงกับเครือข่ายเพราะว่าเรามีเครือข่ายอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย คนกระจายอยู่ทั่วประเทศตรงนี้เขาก็เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกของเครือข่ายพิพิธภัณฑ์สามารถไปแลกเปลี่ยนความรู้ไปปรึกษาปัญหาเกษตรกันได้
จากการสัมภาษณ์ผู้ที่เข้ามาสมัครกว่า ห้าสิบ ท่านนะคะ ได้ถูกคัดเลือกจากหลากหลายอาชีพ เหลือเพียงแค่ เก้า ท่านเท่านั้นค่ะ เพื่อเข้าร่วมโครงการ หนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืน มาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร สี่ เดือนเต็มๆเลยนะคะ ได้เรียนรู้ฝึกฝน และก็ปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ
เป็นกำลังใจแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็พบกับสิ่งที่หวังทุกประการครับ ขอบคุณครับ
เรามาดูแปลงนี้ก็เรียกว่าดินที่ดินล่างมีปัญหาครับ มีความเปรี้ยวนะครับ เป็นกรดปลูกพืชอะไรก็ไม่ไม่ค่อยจะงามนะครับ แต่ด้วยทางพิพิธภัณฑ์ได้ ตั้งให้ นักเกษตรของเรานะครับ ประมาณหกท่านด้วยกัน ก็มั่นใจครับ มั่นใจที่จะ แก้ <laughs> สถานการณ์ดินเปรี้ยวแปลงนี้ฮะให้สามารถเพาะปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงปลาได้ครับ แล้วก็พืชผักต่างๆนะครับ หลักการก็ไม่มีอะไรฮะ เราแก้ไขเป็นจุดๆฮะ เป็นจุดๆ ปลูกพืชเป็นหลุมฮะ แก้เฉพาะจุดเพราะแก้หมดไม่ไหวฮะ พ่อหลวงเราสั่งให้ล้างดินครับ เราจะเอาน้ำมาล้างดินนะครับ น้ำมาแช่ไว้พอมันเป็นกรดเราก็ระบายทิ้งไปนะครับ เราเอาน้ำเข้าใหม่ครับ มั่นใจครับ มั่นใจ ว่าสามารถจะสอน ลูกศิษย์ให้นำไปนำความรู้ไปแก้ไขในพื้นนาของเขาเองได้ครับ
มันร้อน <laughs> แดดครับผม อยู่ได้มีแสงสว่างให้พร้อม
วันแรกเหรอ ก็ตื่นเต้นนะ แต่ก็จะยังไงล่ะ จะพยายามอยู่ให้ครบ ร้อยยี่สิบ วัน <laughs> เต็มที่เต็มที่
คิดว่า อืม ดีกว่าที่คิด ตอนแรกคิดว่าแย่กว่านี้นะฮะตอนแรกคิดว่าจะจะหนักกว่านี้เยอะเลย แต่ปรากฏว่าปรับตัวได้เร็ว เพราะว่าครูบาอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงให้ความอบอุ่น
คือเคยคิดว่าจะขอลองแบ่งที่นาแม่สัก หนึ่ง ไร่อะ มาทำ มาทำแบบ เกษตรผสมผสานไงคะ อย่างน้อยได้รู้ว่าถ้าเริ่มอะเริ่มยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรียนรู้ทฤษฎีมาเยอะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แต่เราไม่รู้ว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ ที่จะเรียนรู้จริงๆอ่ะเป็นยังไง ก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีกำลังแค่ไหน แต่ก็คือพยายามที่จะทำให้ได้จนอยู่ครบสี่เดือน เพราะว่าถ้าเราทำได้ ถ้ามีคนให้เราช่วยเหลือที่แบบมีพื้นที่ดินว่างเปล่า เราก็สามารถไปแนะนำเขาได้
งานนี้นะคะ ต้องฝึกฝนอดทน และก็ต้องเป็นเกษตรกรตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แน่นอนค่ะ ในตอนหน้านะคะ เราจะมาดูกันว่าทุกๆท่านนี่นะคะ ที่ถูกคัดเลือกแล้ว จะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง อย่าพลาดชมนะคะ